น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง ที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลาสายชม น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมันที่ไหนก็ต้อง
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา ฝนลาฟ้าไปเกือบเดือน เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่น้ำยังท่วมหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง คนเมืองหลวงและปริมณฑลกำลังได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัส เพราะน้ำได้ทะลุทะลวงไปทุกหย่อมหญ้า ยามยากอย่างนี้ น้ำใจคนที่ราบสูงหลั่งไหลโอบอุ้มคนที่ลุ่มต่ำ ข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มถูกลำเลียงสู่พี่น้องที่ถูกน้ำท่วม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ แม้เป็นเพียงหน่วยงานเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย ถามใจที่อาสาของพี่น้องคนพช.และเครือข่ายคนพัฒนาในพื้นที่ ถ้าจะไปประกอบอาหารเลี้ยงพี่น้องภาคกลางที่ถูกอุทกภัยทำลายที่อยู่ที่กิน พอจะไปกันได้หรือเปล่า ทุกคนมีคำตอบเดียวกันคือ ได้ วันที่ 20 ตุลาคม 2554 อาสาสมัครจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ชุดแรกก็เดินทางสู่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วม วัดหนองปลิง ตำบลหนองปลิง คำบอกเล่าที่ว่า อาสาสมัครทุกคนแทบไม่มีเวลากินข้าว เพราะต้องเร่งทำอาหารบรรจุกล่องโฟมไปให้ผู้ประสบภัยวันละหลายพันกล่อง ในสถานที่ที่ไม่มีความสะดวกสบาย แต่ทุกคนก็เต็มใจ ถัดมาอีก3วันชุดที่2ก็ไปรับหน้าที่เพื่อให้ชุดแรกได้กลับมาพักจำนวนข้าวกล่องก็ยังต้องทำถึงวันละ1,000 กล่องเช่นกัน อีก6วันชุดที่3เดินทางมารับตะหลิวต่อกับความผูกพันระหว่างผู้ให้และผู้รับเริ่มแนบแน่นขึ้นปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคราวพบกันครั้งแรกค่อยๆคลี่คลาย พระเจ้าพระสงฆ์ท่านก็เมตตาให้ที่หลับที่นอนที่พอสบายขึ้น น้ำที่ทรงอยู่นานเริ่มลดลงเมื่อหัวน้ำได้ทะลวงแนวป้องกันกรุงเทพพังทลายพวกเราค่อยได้เห็นยิ้มหม่นๆของพี่น้องชาวหนองปลิงหลังจากที่เป็นทุกข์กับน้ำที่ไม่มีท่าทีลดลง ชุดที่4ซึ่งเป็นชุดเดียวกับชุดแรกและเพิ่มอาสาสมัครอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ไปช่วยพี่น้องน้ำลดลงจนเห็นปลายข้าวที่เปื่อยแล้วคืนก่อนวันอำลาพี่น้องชาวหนองแคและหนองปริงได้จัดเลี้ยงขอบคุณพวกเรามีดนตรีมาเล่นเชื่อมความผูกพันระหว่างคนปากเพรียวกับลูกหลานบ้านเจ้าพ่อเป็นค่ำคืนที่ประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับ พวกเราอำลาพี่น้องชาวหนองปริงหนองแค ในบ่ายวันที่ 31 ตุลาคม 2554 พร้อมกับคำมั่นสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกันและกัน